สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ด เตรียมเปิดเมืองส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้วิถีทางที่มีความปลอดภัยจากโควิดสอดรับการเปิดประเทศของรัฐบาลวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานพร้อมด้วยนายชนะชัชวาลวงศ์นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประชุมการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการดำเนินงานของนายศึกษาสุวรรณธาดาผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะพร้อมด้วยนายอำเภอส่วนราชการองค์กรภาคเอกชนประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดและสื่อมวลชนเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเมืองรองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับการเปิดประเทศของรัฐบาลตามการขับเคลื่อนนโยบายการดำเนินงานตามมติคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศึกษาสุวรรณธาดาผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าด้วยจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับแจ้งจากกระทรวงมหาดไทยให้ดำเนินการกำหนดมาตรการและแนวทางในการแก้ไขปัญหาและรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้สถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวใช้บริการที่พักร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกและบริการอื่นๆด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเมืองรองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับการเปิดประเทศของรัฐบาลตามการขับเคลื่อนนโยบายการดำเนินงานตามมติคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางจังหวัดจึงได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ข้อสั่งการหรือมีแนวทางเรื่องของ การท่องเที่ยวในพื้นที่ไปแล้วนะครับซึ่งสมัยนั้นท่านผู้ว่าชยาน่าจะ มีหนังสือแจ้งออกไปนะครับ ท่านสนาถไม่ใช่ท่านชยันนะครับก็คงจะอยู่ในยุคของท่านชยันแหละ ฉะนั้น วันนี้เราถือว่าเราเป็นการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการเริ่มเปิดศักราชการท่องเที่ยวเดี๋ยวผมเชื่อว่า เราคงจะมีการประชุมกันในเรื่องของการเปิดเมืองนะครับในช่วงของ ขึ้นปีใหม่ต้อนรับปีใหม่และหลังจากนั้นผมอยากจะเห็นร้อยเอ็ดเป็นเมืองที่พูดง่ายๆเป็นเมืองที่ไม่รู้จักหลับ เราไม่มีต้นทุน ด้านนิเวศต่างๆด้านธรรมชาติต่างๆสูงนัก แต่เรามีต้นทุนด้านวัฒนธรรม ทำยังไงเราถึงจะเปิดเมืองเอาสิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ย มาดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ เรามีจุดแข็งเรามีสถานีเอ่อเรามีสนามบินต่างๆนะครับ ซึ่งทิศทางแนวโน้มด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเรารู้ว่าในสมัยก่อนนั้น มีผู้เดินทางใช้เส้นทางสายการบินต่างๆเนี่ยเป็นปริมาณเดือนๆอย่างนี้หลายเป็นแสนเลย แต่หลังจากสถานการณ์โควิดมีการปิดสายการบินต่างๆนะครับจำนวนตัวเลขก็ลดลง แต่ณขณะนี้เรากำลังจะพยายามฟื้นฟูให้มันกลับสู่สภาพเดิม แต่แน่นอนถ้าเรายังสภาพแวดล้อมของเรายังเป็นเหมือนในช่วงโควิด คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่อง การเปิดเมืองเนี่ยผมบอก ฝากบอกในเวทีของคณะกรรมการโรคติดต่อไปแล้วว่า ถ้าเราจะเปิดเมือง เราต้องเอาชนะโควิดให้ได้การเอาชนะโควิดเนี่ย มันมีอยู่สองแนวทาง แนวทางแรกก็คือเรื่องของการสุ่มตรวจการเฝ้าระวังการตรวจเชิงรุกในพื้นที่ต้องมีความเข้มข้นจริง โดยเฉพาะคนของเราที่เดินทางออกนอกจังหวัด คลัสเตอร์ปัจจุบันเป็นคลัสเตอร์ที่ติดในครัวเรือนนะครับตัวเลขต่างๆเป็นการติดในครัวเรือนจะเป็นส่วนใหญ่และส่วนใหญ่ ต้นเหตุมาจากผู้ที่เดินทางไปต่างพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นไปธุระส่วนตัวเช่น ไปกฐินมั่งไปติดต่องานไปรับอาหารมาขายหรืออะไรต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดใกล้ๆซึ่งถ้าเราไม่สกัดคนกลุ่มนี้เราก็จะมีคลัสเตอร์อย่างที่เราปรากฏอยู่ขณะนี้คือวันหนึ่งประมาณ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ เราไม่มีทางแตะเลขศูนย์ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเราเพิ่มมิติด้านความเข้มข้นในเรื่องของการตรวจสุ่มตรวจ ให้ตรงเป้าตรงจุด มันก็จะลดอัตราการแพร่ระบาดตัดช่วงการแพร่ระบาดได้เพราะว่ายิ่งเราทิ้ง ต้นตอหรือสาเหตุของการแพร่ระบาดไว้นานเท่าไหร่ไม่เอาเข้าระบบเมื่อไหร่ การกระจายตัวของผู้ที่ติดเชื้อก็จะเพิ่มสูงขึ้น แล้วเราก็จะกลับมาสู่ระบบเดิมอีก อีกวิธีหนึ่งที่เราพยายาม ทำในเรื่องของโควิดก็คือเรื่องของการรับวัคซีน ซึ่งเราพบว่าในพื้นที่เราอัตราการรับวัคซีนยังค่อนข้างต่ำอยู่ นะครับ ยังอยู่ในระดับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนประชากรตามทะเบียนราษฎร์ นะครับซึ่งอันนี้เราพยายามวิเคราะห์ ทั้งในภาพที่เปรียบเทียบทั้งในภาพของความเป็นอยู่จริงๆนะครับเพื่อเตรียมเรื่องของการชี้แจงได้ว่าทำไม จังหวัดร้อยเอ็ดถึงมีคนรับวัคซีน ในอัตราค่อนข้างต่ำนะครับถ้าหากว่ามันเป็นเหตุผลจริงๆที่ยอมรับได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าหากว่า เป็นเพราะ ความเข้าใจ ที่ไม่ถูกต้องต่างๆความเชื่อที่ไม่ถูกต้องต่างๆอันนี้ต้องเอาชนะให้ได้เพื่อให้อัตราการฉีดโควิดนะมันสูงขึ้นแล้วเราจะได้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เมื่อเกิดภูมิคุ้มกันหมู่สิ่งที่ตามมาก็คือ เรื่องของการเปิดเศรษฐกิจ นะครับรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเปิดจังหวัดให้คนข้างนอกเข้าเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าความเสี่ยงของเราก็จะสูง ถ้าเกราะป้องกันของเราไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับอันนี้คือผมที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องที่มาที่ไปสถานการณ์ปัจจุบันณขณะนี้ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นไปนะครับเราจะมีเรื่องของการจัดงานต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเขาดาว เปิดเมืองร้อยเอ็ดเขาดาวหอโบสถ์ รวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆที่จะทำอย่างต่อเนื่องณขณะนี้ผม
ร้อยเอ็ดเปิดการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานรุ่นที่สามวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ณ โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้นายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเปิดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน การฝึกอบรมผู้บังคับบัญชา ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับสถานศึกษารุ่นที่สามสืบเนื่องจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักสูตรและตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติจึงกำหนดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโดยการฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานประจำจังหวัดจังหวัดละ ยี่สิบ คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ และขยายผลโครงการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานสู่สถานศึกษาทั่วประเทศจังหวัดละ หกสิบ สถานศึกษาสถานศึกษาละ สอง คนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คนประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คนและผู้บังคับบัญชาลูกเสือ หนึ่ง คนและมอบให้สำนักงานลูกเสือจังหวัดเป็นหน่วยงานดำเนินการ เพื่อส่งเสริมบุคลากรทางการลูกเสือให้มีความรู้ความเข้าใจหลักการวิธีการของโครงการจิตอาสาพระราชทานสามารถฝึกอบรมลูกเสือและตั้งหน่วยลูกเสือในสถานศึกษาและเพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางลูกเสือน้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทานมาเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีกับลูกเสือได้ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์มีจิตสาธารณะตามกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือเป็นการถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งและบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไป สำนักงานลูกเสือจังหวัดร้อยเอ็ดจึงจัดโครงการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษาโดยจัดฝึกอบรมแบบไปกลับจำนวนสามรุ่นและในวันนี้เป็นรุ่นที่สามฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดจำนวน ยี่สิบแปด คนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน สิบสอง คนและวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดจำนวน สอง คนร้อยเอ็ดสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หลายสถานีระดับน้ำลดลง จากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่ทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณตอนบนของลุ่มน้ำชีในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดขอนแก่นจึงทำให้ปริมาณน้ำในลำน้ำชีเอ่อล้นตลิ่งและไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมลำน้ำชีในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาส่งผลให้น้ำท่วมพื้นที่ทางการเกษตรจำนวน สิบเอ็ด อำเภอ ห้าสิบสอง ตำบล สี่ร้อย หมู่บ้าน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือนนาข้าวได้รับผลกระทบ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยยี่สิบจุดห้า ไร่ ประมง ห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า ไร่ ปศุสัตว์ สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสาม ตัว ที่อยู่อาศัยได้รับผลกระทบ หก อำเภอ สิบสาม ตำบล สี่สิบหก หมู่บ้าน แปดร้อยยี่สิบสี่ หลัง มีหมู่บ้านที่น้ำท่วมถูกตัดขาด ต้องสัญจรโดยเรือ สอง อำเภอ สาม ตำบล สาม หมู่บ้าน แปดสิบเก้า ครัวเรือน ผนังคันดินชำรุดสองแห่งดังนี้ จุดบ้านดินแดง ตำบลดงสิงห์ และจุดบ้านเปลือยตาล ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร อำเภอโพชัย สี่ ตำบล สามสิบห้า หมู่บ้าน หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ไร่ ประมง ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ไร่ อำเภอพนมไพร เก้า ตำบล ห้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน เจ็ดร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ ห้าพันเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ไร่ ประมง หนึ่ง ไร่ อำเภออาจสามารถ สี่ ตำบล ยี่สิบหก หมู่บ้าน แปดร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสาม ไร่ ประมง ห้าสิบสาม ไร่ อำเภอโพนทราย ห้า ตำบล สี่สิบสอง หมู่บ้าน สองพันสี่สิบสาม ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ นาข้าว หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ ประมง หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่ ปศุสัตว์ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ตัว อำเภอทวัดบุรี หนึ่ง ตำบล เจ็ด หมู่บ้าน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ นาข้าว สองพันห้าร้อยสิบสามจุดห้า ไร่ ประมง ห้าจุดสองห้า ไร่ อำเภอทุ่งเขาหลวง ห้า ตำบล ยี่สิบแปด หมู่บ้าน หกร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ หกพันแปดร้อยสี่สิบสอง ไร่ ปศุสัตว์ สองร้อยหกสิบแปด ตัว อำเภอเชียงขวัญ สาม ตำบล สามสิบ หมู่บ้าน เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ไร่ ประมง เก้า ไร่ ปศุสัตว์ ยี่สิบสอง ตัว อำเภอสุวรรณภูมิ สอง ตำบล สิบเก้า หมู่บ้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง ไร่ อำเภอหนองฮี สาม ตำบล สิบเจ็ด หมู่บ้าน สี่ร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ไร่ ประมง สี่ ไร่ การดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ด้านการช่วยเหลือผู้ประสบภัย จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดร้อยเอ็ด แบ่งพื้นที่รับผิดชอบ จัดสรรงบทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ อำเภอละ ห้าแสน บาท แจกจ่ายถุงยางชีพ ด้านการเกษตร ประมงและปศุสัตว์ ด้านการเกษตรและประมงอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหาย ด้านปศุสัตว์ มอบอาหารสัตว์ ดูแลสุขภาพสัตว์ และถุงยางชีพ ให้เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย เก้า อำเภอ จังหวัดร้อยเอ็ด ดำเนินการสูบน้ำที่มีปริมาณมาก ในช่วงฤดูฝน เพื่อไปกักเก็บไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง ที่บ้านสนามชัย หมู่ สิบสาม ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ เพื่อสูบน้ำจากลำห้วยเอียด ไปกักเก็บไว้ยังหนองกกคูน สำหรับผลิตน้ำประปา โดยได้รับการสนับสนุนรถสูบส่งน้ำระยะไกล จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต หก ขอนแก่น ร้อยเอ็ด พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบเจ็ด ราย สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ รักษาหายเพิ่ม สิบสี่ ราย กำลังรักษาอยู่ สองร้อยสามสิบเก้า ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยสิบสอง ราย พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด สี่ ราย พื้นที่ควบคุมสูงสุด หนึ่ง ราย พื้นที่ควบคุม สอง ราย พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว สี่ จังหวัด หนึ่ง ราย ติดเชื้อภายในจังหวัดร้อยเอ็ด สิบสาม ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในครอบครัว สิบสอง ราย ตรวจคัดกรองในโรงพยาบาล หนึ่ง ราย ใน เจ็ด อำเภอดังนี้ อำเภอโพนทราย หก ราย เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น หนึ่ง ราย จังหวัดสุรินทร์ หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ติดเชื้อในพื้นที่ สี่ ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในครอบครัว ชุมชน ตำบลโพนทราย สาม ราย ตรวจคัดกรองในคลินิกโรคระบบทางเดินหายใจ ในโรงพยาบาลพบการติดเชื้อ หนึ่ง ราย อำเภอเกษตรวิสัย สี่ ราย เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคาม หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ติดเชื้อในพื้นที่ สาม ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในครอบครัว ชุมชน ตำบลเมืองบัว สอง ราย ตำบลเกษตรวิสัย หนึ่ง ราย อำเภอโพนทราย สาม ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลสะนกแก้ว สาม ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในครอบครัว อำเภอจตุรพักตร์พิมาน หนึ่ง ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลดงแดง หนึ่ง ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับญาติจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เดินทางมาเยี่ยม อำเภอทวัชบุรี หนึ่ง ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลไพศาล หนึ่ง ราย สัมผัสเสี่ยงสูงกับเพื่อนร่วมงาน อำเภอปทุมรัฐ หนึ่ง ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า อำเภอสุวรรณภูมิ หนึ่ง ราย ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลสะคู หนึ่ง ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในครอบครัว จากการเก็บตัวอย่างส่งตรวจครั้งที่สาม จังหวัดร้อยเอ็ดขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ให้ป้องกันโรคแบบครอบจักรวาล หรือ Universal Prevention เพื่อให้ป้องกันตนเองตลอดเวลาในทุกสถานที่ โดยการสวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกที่ ล้างมือบ่อยๆให้สะอาด ด้วยน้ำและสบู่ อยู่ห่างจากบุคคลอื่น หนึ่งถึงสอง เมตร และไม่รับประทานอาหารร่วมกัน แยกสำรับอาหาร ไม่ตั้งวงสังสรรค์ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือผู้ที่เดินทางกลับมาจากการท่องเที่ยว ติดต่อธุรกิจหรือกิจกรรมต่างๆ ขอให้ติดต่อรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค หรือ Antigen Test Kit ที่โรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ของท่าน ตรวจเร็ว รู้ผลเร็ว จะหยุดการแพร่กระจายเชื้อในครอบครัวชุมชน และขอให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลหรือจุดบริการฉีดวัคซีนในพื้นที่ของท่านและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษณัฐศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ